เขาเป็นนักธุรกิจเงินล้าน ต้องการสร้างฝันกับธุรกิจ HealthFood ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณพิภู กิตตสรณ์ค่ะ
มีสักวัน
ชีวิตชีวิตชีวิต เคยคิดเคยคิดบ้างไหม เกิดมาเกิดมาทำไม หรือเพื่ออยู่ไปวันๆหนุ่มเอ่ยสาวเอ่ยเพื่อนเอ่ย ใหญ่เลยละทิ้งสิ่งฝัน มาเถิดมาร่วมมือกัน สร้างฝันลิขิตชีวิตตนสวัสดีครับ ผมพิภู กิตตสรณ์นะครับ ก็เป็นคนเหนือครับ วันนี้มีคนเหนือมาให้กำลังใจไหมครับยกมือขึ้นหน่อยครับ อ้าวมีคนเหนือด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคนเหนือด้วยนะครับ ตามภาษาคนเหนือเวลาเจอกันต้องอู้กำเมืองนะครับต้องอู้กำเมือง ถ้าเป็นคนอีสานนะครับ ว่าวอีสานนะครับ แล้วถ้าเป็นคนใต้อ่ะ แหล่งใต้ <laughs> ว่าแหล่งใต้แหล่งใต้นะครับ ก็ ผมเองทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ด้านสุราต่างประเทศนะครับก็ทำธุรกิจมา8ปีนะครับ ชีวิตก็ขึ้นขึ้นลงลงหมายว่าในด้านธุรกิจก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทำมา8ปี อยู่ๆนะครับ พอวิกฤตปี 40 นะครับ ผมก็เจอปัญหา ชีวิตเนี่ยครับ ที่บอกว่าลงตัวหมดทุกอย่างกับพลิกผันนะครับ ทางแบงค์โทรมานะครับบอกว่า ขอหลักทรัพย์เพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้าผมไม่หาไม่ได้หรือไม่มี เขาก็จะขอระงับ OD ที่เราทำค้าขายไว้ก่อนนะครับ ผมเครียดมากครับผมเครียดสุดๆนะครับเครียดจนไม่รู้จะทำออกยังไงนะครับ รถโดนยึดนะครับแล้วก็กิจการที่ทำมา8ปี ผมคิดตลอดเวลาว่าเราจะทำยังไงดีหาทางออกไม่เจอนะครับ ครั้นจะไปอาศัยพ่อแม่พี่น้องนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ พ่อแม่ทุกคนญาติพี่น้องทุกคนมีฐานะครับ แต่ฐานะยากจนนะครับไม่มีใครพึ่งพาได้เลยนะครับเราไม่รู้จะหันหน้าไปหาใคร ผมเครียดนะครับเครียดมากไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเป็นสมัยนี้นะครับก็ จะต้องหาทางออกนะครับบางคนก็จะต้องหาทางออกทางไหนครับแบบนี้นะครับ ทาง Facebook นะครับหรือไม่ก็ ระบายอารมณ์นะครับหรือว่าผมเครียดถึงขั้นแบบเคยคิดนะครับคิดที่จะฆ่าตัวตาย เพื่อตัดปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะเราเป็นผู้นำ เราทำอะไรเมื่อเราต้องรับผิดชอบ แต่สิ่งหนึ่งที่มัน control ไม่ได้คือเรื่องเศรษฐกิจ ของวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 ใครไม่อยู่ในเหตุการณ์ปีนั้นจะไม่รู้นะครับว่า เศรษฐกิจมันมีปัญหายังไงบ้าง ผมค้าขายอยู่ดีๆนะครับจู่ๆแบงก์ขอหลักทรัพย์เพิ่ม แล้วก็จู่ๆก็จะระงับ OD ที่ผมมีนะครับผมเครียดนะครับ ในขณะที่ผมเครียดอยู่นั้นเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ก็โทรมาก่อนนะครับบอกว่าถ้าเพื่อนสนใจ ทำธุรกิจเครือข่ายด้วยกันไหมเพื่อจะกลับฟื้นขึ้นมาบ้างนะครับก็มาชวนผม ผมก็ไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็เขาก็พยายาม ที่จะโทรหาตลอดเวลาล่าสุดก็มาหาผมที่ออฟฟิศผมนะครับ ผมก็ถามว่าไอ้เครือข่ายที่นายพูดนี่คืออะไร เขาบอกขายสบู่ยาสีฟันนะครับ เพื่อนๆนักธุรกิจ HealthFood ครับ ผมขายสุราต่างประเทศการที่เราจะคิดทำมาค้าขายเราจะต้องหาปัจจัยที่เสี่ยงน้อยที่สุด เหล้าหรือว่าสุรานะครับไม่บูดไม่เน่ายิ่งไว้หลายปียิ่งดีดีกรียิ่งแรงนะครับยิ่งขายดี จู่ๆบอกว่า ไปขายยาสีฟันกันไหม ผมเองนะเครียดก็เครียดนะครับแต่ก็อดกลุ้มแต่ละอดขำไม่ได้นะครับ ว่าทำไมเพื่อนมันคิดยังไง ผมเห็นร้านโชห่วยนะครับที่เขาเปิดอยู่ข้างๆออฟฟิศผม เปิดมาตั้งแต่ผมเริ่ม ทำออฟฟิศแล้วครับไม่เห็นรวยนะครับก็เห็นเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ทีนี้ผมก็เลยบอกไม่เอาไม่เอาถ้าคิดจะคบกันเป็นเพื่อนนะอย่าชวนกูโทษนะครับอย่าชวนกูไปขายยาสีฟันกับสบู่นะครับ ก็ปิดใจนะครับ เพื่อนคนนี้นะครับก็ไม่ละความพยายาม เขาใช้ กลเม็ดแบบไหนครับ เขาบอกว่าตอนนี้ เขากำลังทำธุรกิจตัวนี้อยู่ ถ้า ผมเห็นว่าไม่ดีให้ผมไปวิเคราะห์ให้หน่อยถ้าไม่ดีเขาจะเลิกทำ ผมก็สงสารเพื่อน ก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปฟังให้นะครับวันนั้นนะครับก็ มีโอกาสได้ไปฟังนะครับ บริษัทหนึ่งนะครับเป็นระบบ Network Marketing เหมือนกันคือระบบเครือข่าย เขา จัด OPP วันนั้นผมก็ไป late นะครับ จังหวะที่ผมไป ปรากฏว่าห้องเต็มหมดเลยมีคนหลากหลายอาชีพเหมือนทุกท่านที่นั่งวันนี้ครับแต่ห้องแคบกว่านี้ พอดีนะครับด้านหน้าสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ด้านหน้าแล้วก็เขาวางกระเป๋าไว้แล้วผมเขาเห็นผมมาทีหลังเขาก็ยกกระเป๋าออกแล้วก็ให้ผมไปนั่งหน้าเลยนะครับผมก็ตั้งใจฟังเพื่อจะจับผิด เพื่อจะหาข้อผิดว่าถ้ามันไม่ดี จะบอกให้เพื่อนเลิกทำ ตั้งใจฟังอย่างมากเลยนะครับก็ตัดสินใจ ฟังให้เขาพูดจนจบ สิ่งที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดคืออะไรครับ ผมค้าขายผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าระบบเครือข่ายมีแบบนี้ ผมประทับใจมากนะครับตอนที่เขาพูดเรื่องระบบ Network Marketing ผมฟังนะครับผม ประทับใจแล้วก็จับใจความได้3ประโยคนะครับ สิ่งที่ ผมประทับใจที่สุดตอนนั้นนะที่ตื่นเต้นและจำได้ มันมีบอกว่าหยุดแล้วมีรายได้ ผมบอกธุรกิจอะไรวะ หยุดแล้วมีรายได้มันยังไม่มีทุกวันนี้ยังขายสุราอยู่หยุดรายได้ก็หยุด นะครับข้อสองบอกว่า ทำระบบทวีคูณ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ข้อที่3ก็คือถ้าทำสำเร็จเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลาน ผมบอกกำลังกุ้มๆอยู่ครับผม yes เลย ผมว่ามันจริงเหรอ แล้วผมไปอยู่ไหนมาผมไม่รู้นะครับ ผมก็ฟังเพื่อนช่วยขยายความให้ผมหน่อย บอกว่าไอ้กฎทวีคูณคืออะไรนะครับแล้วก็ ระบบเทรนนิ่งคืออะไรแล้วก็ คู่แข่งมีไหมก็ถามเพื่อน เพื่อนก็พูดสั้นๆที่ผมจำได้นะครับกฎทวีคูณหมายความว่าณวันนี้ถ้าผม เปิดร้านนะครับส่วนตัว ผมต้องลงทุนหมดทุกอย่าง ผมลงทุนก็เกือบล้านนะครับต่อ1สาขาผมมี3สาขาที่เชียงใหม่นะครับ แต่ในกฎทวีคูณมันเป็นการเปิดโอกาส ให้โอกาสกับคนอื่น ชวนเข้ามาเป็นหุ้นส่วน ไม่มีผูกพันด้านกฎหมายว่าเป็นลูกจ้างนะครับคือระบบเครือข่ายเป็น member เป็นสมาชิกแต่ว่าเป็นธุรกิจของเราณวันนี้เรา1คนทำงาน1คนผลงานออกมาก็1คนในธุรกิจเครือข่าย แต่ในระบบแต่ระบบไปพูดถึงว่าระบบเชิงเดี่ยวนะครับแต่ระบบเครือข่ายไม่ใช่อย่างนี้ครับวันนี้มีผมคนเดียวแต่ผมไปบอกโอกาสให้เพื่อนพี่ น้องญาติ ทุกคนทำเหมือนกันหมดอย่างน้อยผมมีองค์กรเริ่มต้นที่7คน7คนทำงานพร้อมกัน1วันผลงานออกมาเท่ากับผมต้องทำงานคนเดียว7วัน ผมก็ฟังต่อนะครับเขาบอกถ้าเพื่อนมีองค์กร90คน1เดือนนะครับชวนคนทุกวัน90คนทำงานพร้อมกัน1วัน ผลงานออกมาเท่ากับเพื่อนต้องทำงาน1เดือน ผมก็ตื่นเต้นนะครับว่าโอ้โหมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ ไฮไลท์สุดๆอยู่ที่ไหนครับไคลแม็กบอกว่าณวันนี้หากผมทำเครือข่าย มีองค์กรมากมาย เกิน 10,000 ถึง 20,000 คนนั่นหมายความว่าผม ต้องทำงานคนเดียวประมาณ54ปี มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมบอกว่าอันนี้คือระบบเครือข่ายเหรอ ผมตื่นเต้นประทับใจมาก ผมเลยตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจวันนั้นเป็นต้นมานะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนรักที่อุตส่าห์เฝ้าตื้อโทรหาตลอดเวลานะครับใครเป็นหมวดหมู่บ้างครับยกมือขึ้นครับ ผมต้องขอบคุณเขาครับคุณธวัชชัยทองอินที่อยู่เชียงใหม่ครับ ผมอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะครับก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวนะครับก็ ประมาณเกือบ10 ปีตั้งแต่ผมย่างเข้ามาผมไม่เคยทำตัวอื่นเลยทำเครือข่ายตลอดผมคิดว่าระบบเครือข่ายนี่แหละตอบโจทย์ชีวิตผม ทุกวันนี้ครับผมนี่มีหนี้สินเพราะว่า แบงค์ แต่ถ้าระบบเครือข่าย ผมทำแล้วสำเร็จนะครับ ผมมีโอกาสปลดหนี้ปลดสินได้ระบบแผนการตลาดแบบวงกลมวงกลมมหัศจรรย์จาก1คนแตกไปอีก10จาก10แตกไปอีก100เป็นกฎทวีคูณ นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนรักจริงๆนะครับณวันนี้ก็อยากให้ทุกคนขอบคุณคนที่ชวนเพื่อนมาชวนญาติมาวันนี้ด้วยครับขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับ ผมตัดสินใจอยู่ในเครือข่ายแล้วผมมาเข้าสู่ HealthFood ได้อย่างไร มันเป็นช่างเรื่องบังเอิญมากนะครับ ผมวันหนึ่งนะครับ ผมไปที่ หาญาติที่พัทยา มีเพื่อนนะครับ ของญาติที่มาจากกำแพงเพชร โทรมาบอกเขาบอกว่า ฝากซื้อกาแฟหน่อยกาแฟลดน้ำหนักที่กำแพงเพชรเนี่ยขายดีมากกาแฟรสชาติอร่อยมากนะครับ สินค้าหมดช่วยซื้อเขาหน่อย ญาติผมก็ไปซื้อพอเดินไปซื้อปุ๊บปรากฏว่าเขาไม่ขาย เอ้า เขาก็โทรหาผมนะครับว่าพี่เขาไม่ขายว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาต้องให้สมัครเป็นสมาชิก อ๋อได้เขาสมัครสมาชิก250 บาทนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็สมัครสมาชิกแล้วเขาก็ซื้อแล้วเขาก็โทรหาผม บอกว่าพี่สินค้าเขาเยอะมากเลยนะ สินค้าเกรดพรีเมียมเท่านั้นเลยนะครับพี่รู้จักบ้านสุขาวดีไหมอุ้ยรู้จักสิพี่เคยพาเพื่อนเคยพาญาติไปเที่ยวนะครับบ้านสุขาวดีนี่ครับ ผมก็เคยไปเที่ยวประทับใจมากนะครับผมประทับใจสุดๆโดยเฉพาะ ชั้นบนสุดนะครับ ชั้นบนสุดเนี่ยก็จะมี โดมพระแม่กวนอิมใช่ไหมครับ ผมก็ไปอธิษฐานนะครับว่าถ้าผมมีบุญนะครับได้มีโอกาสได้มามีส่วนเกี่ยวข้องกับเนี่ยเกี่ยวกับแอเรียตรงนี้นะครับขอให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตผมตั้งใจอธิษฐาน และเรื่องนั้นมันเหมือนปาฏิหาริย์นะครับที่ผมย่างเข้ามาวันที่เข้า HealthFood เป็นครั้งแรก ผมก็ตื่นเต้นนะครับผมรู้จักนะครับก็ นัดโทรหา upline ผู้ให้โอกาส ก็คือถามใหญ่เลยนะครับว่าบริษัทเป็นยังไงนะครับ สินค้าเป็นไงแผนเป็นยังไงต้องขอบคุณนะครับ upline นะครับคนที่ เปิดโอกาสให้ผมครับ คุณกนกวรรณโต้ทองครับขอเสียงดังๆนะครับ ไม่มี downline คนไหนนะครับที่ซัก upline ด้วยเหมือนผม ผมถามหมดเลยครับ บริษัทมีความเป็นยังไงนะครับมีประวัติความมาเป็นยังไงสินค้ามีเอฟเฟกต์ต่อผู้บริโภคไหม นะครับวิสัยทัศน์ผู้ก่อตั้งเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมตัดสินใจเข้ามาศึกษา ผมตื่นเต้นผมนอนไม่หลับ นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับประธานผู้ก่อตั้งครับคุณสาลี่ครับ ท่านประธานของเราครับ แล้วก็ ท่านประธานผู้ก่อตั้งสหฟาร์มนะครับดร.ปัญญาโชติเทวันครับขอเสียงดังๆด้วยครับ ท่านเป็นผู้ที่ให้จริงๆนะครับผมอ่านประวัติของท่านนะศึกษาทุกอย่างผมขนลุก คุณธรรมนำธุรกิจ ช่วยเหลือให้โอกาสสำหรับคนที่ไม่มีโอกาส ผมตื่นเต้นสุดๆโดยเฉพาะที่วันแรกนะครับที่ผมมาที่นี่ ผมมาเหยียบที่นี่ ผมเคยรู้จักนะครับพูดถึงว่าสหฟาร์มเนี่ยผมเคยรู้จักเมื่อปี 43 แต่ผมไม่รู้จริง มันมีคนอีกเยอะเลยครับที่รู้จักแต่ไม่รู้จริงในระบบ network นะมีอีกเยอะมากเลยผมจะรีบไปตามมาให้หมดเลยมาทำตรงนี้มียอดพันล้านให้ได้ครับ ผมจะต้องไปบอกโอกาสเขา รู้จักแต่ไม่รู้จริงไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรยังไงมีอาหารเสริมสินค้าดีๆแบบนี้ด้วยเหรอผมไม่รู้จักคิดว่าเขาขายไก่หน้าอย่างเราจะไปขายไก่คงไม่โอเคนะครับก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ได้สนใจนะครับนั่นคืออดีตที่ผมคิดแต่ผมคิดผิดนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาศึกษา ก็ชอบมากบริษัทมีระบบ training ที่ดีมากนะครับ บริษัทของเรามี training ก็คือ BOP นะครับแล้วก็ เรื่องของการ training โดยวิทยากรมืออาชีพ เพื่อนๆที่รักครับณวันนี้ถ้าเพื่อนอยู่ในเครือข่าย ผมบอกได้เลยครับท่านไม่ผิดหวังแน่นอนที่ตัดสินใจฝากชีวิตอนาคตไว้ที่นี่ครับ มันไม่มีครับระบบเครือข่ายที่ใช้เก้าอี้หลุยนะครับแล้วก็ ห้อง VIP ที่เราสามารถทำเป็นธุรกิจอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เข้ามาศึกษาอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ หลังจากผมใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเมื่อก่อนครับน้ำหนักผม78เป็นไงครับเหมือนคนอ้วนไหมครับ <laughs> นี่ครับเหมือนพระบิณฑบาตนะครับก็ ตัดสินใจผมบอกว่าคุยกับ upline นะครับบอกว่า ต่อให้บริษัทคนดีขนาดไหนถ้าสินค้าขายตัวเองไม่ได้ผมไม่ทำเราเป็นคนจริงทำจริงพรีเซนเตอร์ครั้งแรกคือตัวเราถ้าเราใช้ไม่ได้ผลผมไม่ทำธุรกิจแน่นอนแต่วันนี้เป็นอย่างนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับผลิตภัณฑ์เราด้วยครับ ผมเพิ่งเคยเห็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่ได้ผล สินค้าระบบเครือข่ายระบบขายตรงเยอะแยะครับเราไม่โจมตีเขา แต่ณวันนี้สินค้าตัวไหนใช้แล้วเห็นผล นี่คือจุดขายสำคัญที่สุดเลยครับ ผมพิสูจน์แค่3 อาทิตย์กว่าๆนะครับ น้ำหนักผมลดไปประมาณเกือบ8 กิโล พุงหายผมประทับใจมากผมก็เลยตัดสินใจทำเป็นธุรกิจแน่นอนนะครับแล้วก็ตั้งความหวังไว้นะครับผมชอบระบบเทรนนิ่งที่นี่นะครับ นี่คือห้องเรียน ผมตัดสินใจเข้ามาศึกษาทุกคอร์สนะครับที่เขาเรียน เราตัดสินใจทำธุรกิจเราต้องเรียนอย่างต่อเนื่องเรียนให้รู้ดูให้จริงพิสูจน์ให้เราแล้วจะไปถ่ายทอดให้องค์กรฟัง ว่าถ้าเกิดเขาเข้า โรงเรียนเศรษฐีเหมือนเราเนี่ยเขาก็เป็นเศรษฐีได้ในเมื่อเขาเป็นเศรษฐีได้เราก็สำเร็จได้ เราต้องเป็นผู้ให้แต่เราต้องมาศึกษาก่อนต้องรู้จริงก่อนนะครับ ก็ประทับใจมากนะครับก็ เทรนเนอร์ระดับประเทศนะครับอาจารย์ภาคินนะครับท่านก็ผูกขาดกับทางบริษัทของเรา HealthFood นะครับ สร้างคนสำเร็จมาแล้วมากมาย นะครับโดยเฉพาะท่าน Royal Crown ของเราครับคุณสมพรนะครับท่าน คนที่เป็น Royal Crown คนแรกผู้ชายครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ ที่นี่มีทุกสาขาอาชีพ สร้างคนนะครับใครจะรู้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้ อดีตเป็นยังไง ใครจะรู้ครับผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง ผมจะบอกให้นะครับ คนนี้คือ แม่ค้าหมูย่าง นี่คือ after นะครับแต่ before เนี่ยเธอทั้งอ้วนทั้งดำนะครับหน้านี่เป็นผิวกล้ากะคนขายหมูย่างนะครับควันก็ร้อนนะครับทุกอย่าง สามีเธอนี่ไม่เคยพาออกงานเลยนะครับก็บอกว่าถ้าเธอไม่ลดความอ้วนน่ะ เขาจะไป จุดๆๆนะครับก็ไปหาที่อื่นที่ผอมกว่านี้ <laughs> นะครับ ก็คนนี้ครับอีกคนหนึ่งผมประทับใจมาก เมื่อก่อนนะครับรูปภาพของเขานี่คือ after นะเมื่อก่อน120กิโล จะประกวดธิดาช้างอยู่แล้วนะครับ เธอไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเพราะว่าหาสรรหาเรื่องความอ้วนมาเยอะแยะแต่ไม่ได้ผล แต่เพราะว่าแม็กซี่พลัสทำให้เธอเปิดใจสินค้าชัดเจนอย่างนี้เธอทำธุรกิจใช้ระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนกว่า1 ปีกว่าๆเธอออกรถป้ายแดง2 คันที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงไม่มีระบบความรู้และเครือข่ายเลยเขาทำได้ ทุกคนทำได้นะครับ ผมคิดเสมอ หลากหลายอาชีพนะครับที่ทำได้และประสบความสำเร็จ มีทั้ง พยาบาลก็มีนะครับแล้วก็มีเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็มีอาชีพทหารเรือก็มีนะครับ ผมเลยตัดสินใจ ผมประกาศตัวเอง บอกว่าถ้างั้นผมทำได้ ผมต้องทำให้ดูนะครับก็ตัดสินใจนะครับ ผมก็ตั้งเป้าหมายของผมนะครับ เป้าหมายของเราคือตำแหน่งสูงสุด ตอนนี้ผมมอง ตำแหน่ง Royal Crown อ่ะผู้ชายอ่ะ คนที่สองยังไม่มี Why not me โอ้โห ผมพูดได้อย่างเดียวว่าทำไมเราต้องทำได้ อุ้ยผมมาแล้วตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกนะครับผมบอกทุกคนนะผมจะแจ้งเกิดที่นี่ผมประกาศตลอดเวลาผมเข้าคอร์สผมตื่นเต้นผมจะพาทีมงานให้เกิดที่นี่ครับจะทำยอดขายที่ให้กระฉูดไปเลยให้มันรู้ว่าใครเป็นใครครับผมทำได้แน่นอนนะครับ ผมปรารถนาอย่างยิ่งนะครับที่จะดึงความฝันความหวัง ที่เคย ท้อแท้ในเมื่อก่อน กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ความฝันนะครับเป็นสิ่งเดียวเป็นแรงบันดาลใจเดียวที่จะสร้างให้เราสำเร็จ ในธุรกิจเครือข่ายถ้าคุณไม่ให้กำลังใจคุณ ไม่ให้กำลังใจโดยการสร้างภาพที่เป็นจริงไม่มีวันสำเร็จ อยากสำเร็จต้องคิดใหญ่ ฝันใหญ่และทำให้ได้ครับ นี่คือบ้านของผมเอง นี่คือเงิน ที่HealthFoodเตรียมไว้ให้ อันนี้คือรถยนต์ของผม นะครับและก็ ผมต้องสัมผัสความฝันของผมให้ได้ Touch your dream นี่คือความจริงนะครับ ผมอยากเหลือเกิน ที่จะปรารถนาเขียนตำนานชีวิตของผม ให้คนอื่นได้อ่านบ้าง เพราะผมอ่านชีวิตของคนสำเร็จคนอื่นมาตลอด ผมคิดเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ ผมจะต้องทำให้ได้ที่นี่ผมจะต้องเขียนตำนานของผมที่นี่ครับHealthFoodครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆผู้เข้ามาสู่ธุรกิจHealthFoodทุกท่าน บอกได้คำเดียวว่าเขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ ไม่ขัดสน เขาทำได้ เราทำได้ ไม่อับจนเกิดเป็นคนไม่คิดสู้ดูใช่คนแล้วพบกันด้วยความสำเร็จครับ
ใจ สู้หรือเปล่า